สุ่มตรวจเนื้อหมู พบยาปฏิชีวนะตกค้างเกินมาตรฐาน เสี่ยงเชื้อดื้อยา เจ็บป่วยรักษาไม่หาย ไทยแพนได้นำเสนอผลการตรวจวิเคราะห์ เพื่อเฝ้าระวังยาปฏิชีวนะตกค้างในเนื้อหมู โดยให้รายละเอียดจากการตรวจเนื้อหมูจำนวน สามสิบ ตัวอย่างใน ยี่สิบสอง จังหวัด ซึ่งพบว่ามีสารตกค้างจาก ห้า แหล่งจำหน่าย โดยพบสารฟอร์เฟนิคอล ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะที่ไม่ควรมีการตกค้างในเนื้อสัตว์ และเข้าข่ายเป็นอาหารผิดมาตรฐาน สารตกค้างฟอร์เฟนิคอล เป็นยาปฏิชีวนะที่เป็นอันตรายต่อคน ทำให้เกิดการแพ้ เพราะเมื่อมีการตกค้างในเนื้อหมู และเราทานเข้าไป ก่อให้เกิดการแพ้ได้ สำหรับการใช้แอนตี้ไบโอติก มีผลกระทบต่อคนสองเรื่องค่ะ หนึ่ง การดื้อยา สอง การแพ้ยา ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ไม่ต้องมีในปริมาณสูงก็เกิดภาวะดังกล่าวได้ แม้จะไม่ได้เกิดกับทุกคน แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นได้ และสิ่งที่ต้องกังวลก็คือภาวะดื้อยา จะก่อให้เกิดโรคติดต่อได้ สามารถแพร่เชื้อได้ ทั้งคนไปสู่สัตว์และสัตว์สู่คน เพราะฉะนั้นประเด็นการดื้อยาจึงถูกให้ความสำคัญในระดับนานาชาติ และถือเป็นวาระหนึ่งขององค์การอนามัยโลก เพราะโรคระบาดหรือเชื้อเหล่านี้มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง และส่งผลกระทบได้จริงค่ะ เลือกอาหารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ล้างให้สะอาดและปรุงสุกก่อนทานทุกครั้งนะคะ และอย่าลืมที่จะเสริมสร้างการทำงานให้อวัยวะภายใน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราขจัดสารพิษได้ดีขึ้น โดยเฉพาะตับและไต สำหรับการดูแลสุขภาพ การแพทย์จีนเน้นการดูแลรากฐานใหญ่ คือไตและตับ เพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการตามหลักทฤษฎี บำรุงไต บำรุงตับ บำบัดสารพัดโรค การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า